สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 September กันยายน 2568 นะครับ อยู่ที่วัดป่านิโครธารามนะครับอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่คือเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่อ่อนญาณสิรินะครับ เป็นเจดีย์หลวงปู่นะครับ เจดีย์หลวงปู่อ่อนญาณสิรินะครับ เนี่ยเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่อ่อนญาณสิรินะครับ ต้นไม้ร่มรื่นดีจังเลย สวยงามนะเจดีย์ บรรยากาศภายในวัดนะครับ ร่มรื่นเนาะดูต้นยางสิ ต้นยางนาต้นใหญ่มาก สูงชะลูดเลยครับ สูงมากๆเลย นี่คืออุโบสถนะครับ สวยงาม อุโบสถสวยงามมาก ดูสิต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆนะ ล้อมรอบ วัดป่านิโครธาราม อันนี้คือเจดีย์หลวงปู่อ่อนญาณสิรินะครับ ดูสิต้นไม้ ต้นยางนาเป็นป่านะ ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ สวยงามมากเลย วัดป่านิโครธารามอำเภอหนองบัวซอนะครับตำบลหนองบัวบานอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับ